ค่ะมือของข้างวางไว้ข้างลำตัวคว่ำไว้นะคะหายใจเข้าลึกๆเก็บหน้าท้องค่ะใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องขารู้สึกว่าเป็นท่อนเดียวกันนะคะเข่าตึงไว้ดันส้นพุ่งเพดานค่ะหายใจออกลดเข่าแยกขาออกปลายนิ้วแตะกันนะคะยังออกอยู่ค่ะปลายเท้าแยกเข่าชิดกันแล้วยื่นไปให้สุดค่ะหายใจเข้าคืน หักปลายเท้าหายใจออกแยกเข่าเท้าแตะเข่าชิดปลายแยกยังออกอยู่ยื่นออกไปค่ะเข้าคืน หักปลายเท้าดันส้นออก ยังออกอยู่เข่าชิดปลายแยกยื่นขาออกไปเกร็งหน้าท้องค่ะเข้าคืน หักปลายเท้าดันส้นออกเท้าแตะแยกเข่าเข่าชิดแยกเท้ายื่นขาออกไปค่ะใจเข้าขึ้น หักปลายเท้าดันส้นออก แยกเข่าเท้าชิดเข่าชิดแยกเท้ายื่นออกไปค่ะใจเข้าขึ้น ดันส้นออก ยังออกอยู่ยื่นขาออกไปค่ะเกร็งหน้าท้องไว้ใจเข้าค่ะ ออก เท้าแตะเข่าแยกเข่าชิดปลายเท้าแยกยื่นขาค่ะ เข้า ดันส้นแล้วออกปลายเท้าชิดแล้วเข่าชิดยื่นออก เข้ารอบสุดท้ายค่ะดันส้นหักปลายเท้า ออกปลายเท้าแตะแยกเข่ายังออกอยู่เข่าชิดปลายเท้าแยกยื่นเท้าชิดยื่นออกไปใจเข้าคืน ออก เข่าชิด ออกลงค่ะ อ่าเขย่าขานิดนึง